แม้ว่าราคาของเหรียญ shiba inu จะเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตลาดในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมานั้น อัตราการเผาไหม้ของสินทรัพย์ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลง อัตราการเผาไหม้ของสกุลเงินดิจิตอลเป็นการวัดจำนวนเหรียญทั้งหมดที่ถูกลบออกจากอุปทานหมุนเวียน โดยรวมและทั่วไปถือว่าเป็นตัวบ่งชี้ความนิยมของสินทรัพย์ในฐานะเครื่องมือการชำระเงินและกิจกรรมบนเครือข่ายโดยรวมในกรณีของ shiba inu อัตราการเผาไหม้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างมาก แม้ว่าราคาของเหรียญจะพุ่งสูงขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าสินทรัพย์นั้นยังไม่ได้ถูกใช้อย่างกว้างขวางเป็นเครื่องมือในการชำระเงิน นี่เป็นเพราะปริมาณการเผาไหม้หลักในเครือข่ายที่สร้างขึ้นโดยผู้ค้าที่ยอมรับ shiba inu และส่งไปยังที่อยู่สำหรับการเผาไหม้และปริมาณการเผาไหม้ที่ลดลงเมื่อเร็วๆนี้ อาจเกิดจากกิจกรรมเครือข่ายที่ลดลงตามความนิยมที่ลดลงของโทเค็น แม้ว่านักลงทุนส่วนใหญ่จะยังคงกังวลกับข้อมูลเหล่านี้ แต่ shiba inu ก็ทำผลงานได้ดีเป็นพิเศษในตลาด ตั้งแต่เริ่มต้นของการฟื้นตัวของตลาดในเดือนมกราคมสินทรัพย์ได้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากกว่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแซงหน้าสกุลเงินดิจิทัลอื่นๆ เช่น Ethereum หรือแม้แต่ Solana เอส โอ แอล และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ shiba inu นั้นมีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งสี่แปดเก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัว ต่อค่าเงิน ยู เอส ดี ที ตอนนี้เลขศูนย์ของ shiba inu นั้นได้หายไปหนึ่งตัวแล้ว เส้นแนวรับที่สำคัญของเรานั้นคือ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ส่วนแนวต้านที่ยิ่งใหญ่อาจจะเป็น หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดี ที ตอนนี้ ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงเป็นโซนสีเขียวซึ่งบ่งบอกว่าเป็นช่วงของขาขึ้นของเหรียญ shiba inu ในฝั่งของตัวชี้วัดจับสัญญาณของนักเก็งกำไรทั้งหลายอย่าง เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ตอนนี้ยังคงมีแรงเข้ามาเก็งกำไรแบบไม่แผ่วโดยที่ว่าเส้นสีแดงที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ยังคงทะลุเต็มอยู่ที่ ยี่สิบ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ